ในขณะที่เปียโนยังบรรเลงเพลงนะคะขอให้พี่น้องที่อยู่ทางบ้านพี่น้องที่ร่วมกันนมัสการพระเจ้าในเช้าวันนี้ ขอให้เราใคร่ครวญชีวิตของเราต่อพระองค์ในวันนี้เราเข้ามาถึงพระองค์เราได้มีชีวิตของเราเป็นเครื่องบูชาที่เป็นชีวิตที่บริสุทธิ์ต่อจำพักของพระองค์หรือยัง ขอให้เรามอบใจของเราตัวของเราจิตวิญญาณของเราให้กับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ขอพระองค์ทรงชำระชีวิตของเราจากความผิดบาปในชีวิตของเราพระเจ้า พระองค์พอพระทัยในชีวิตที่เข้ามาหาพระองค์พระองค์พอพระทัยใจที่นมัสการพระเจ้าอย่างแท้จริงด้วยจิตวิญญาณของเขา เราขอสรรเสริญพระเจ้า ขอพระองค์เปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา ของพระองค์ เข้าไปถึงจิตวิญญาณ การนมัสการ ขอให้คำเทศนา จะเป็นมากมาย ผลมากมายในชีวิตของเราเจ้า และเราจะไม่เป็นเหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะพระคุณและความรักของพระองค์นั้นมีมากมายเพียงพอต่อชีวิตของเรา ข้าแต่พระเจ้า ในเวลานี้ขอพระองค์ทรงสถิตอยู่ด้วยกับพี่น้องทุกคนไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าเขาจะทำอะไร พระองค์ทรงเห็นและพระองค์ทรงเข้าใจในความเป็นไปของทุกๆคน ขอพระเจ้าเมตตาชีวิตของเราเถิดพระเจ้า เพราะเราต้องการพระองค์ ความอ่อนแอมีที่ไหนฤทธิเดชของพระองค์จะเต็มขนาดขึ้นที่นั่น เราขอสรรเสริญพระองค์ ถึงพระสัญญาณยิ่งใหญ่ของพระองค์และพระวจนะของพระองค์ที่มีให้กับชีวิตของเรา เราขอสรรเสริญพระเจ้าสำหรับทุก พันธกิจทุกพระราชกิจของพระองค์ที่พระองค์ได้ทำและพระองค์ยังคงทำต่อไป สรรเสริญพระเจ้า เราขออธิษฐานมอบทุกสิ่งนี้ ขอมอบทุกๆชีวิตไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ค่ะช่วงเวลาต่อไปนะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราจะ อธิษฐานเผื่อเด็กๆด้วยกันนะคะ